เกมนี้เจอบีทนะครับ แล้วก็มีปลายคิวด้วยนะครับ ราวแรกเดี๋ยวเราจะใช้พัมกินไปก่อน เพราะเราต้องการการ์ดล้วงมาสำหรับการโจมตีบีทนะครับ เขาไม่เล่นนะเราได้การ์ดมา แต่ว่าการ์ดล้วงยังไม่ออก คราวนี้เราก็ยังคงใช้แครอทไปก่อนนะครับ เพื่อรอการ์ดล้วงนะครับ แต่ว่าของเขา ใช้การ์ดบีทมาสองใบ โอ้โหเราได้ Energy มาหนึ่งอันนะครับ แต่ว่า เหลืออยู่ครึ่งเดียว เอช พี การ์ดล้วงมาแล้วแต่อ่าราวนี้ตอนนี้เราจะล้วงไปตีบีทเขาให้ตายเลยนะครับ เขาบีทเขาก็ใส่การ์ดมาเหมือนกัน แต่คงไม่ได้ใช้นะ เรียบร้อยนะครับ บีทตายไปนะ เขาใช้แลกเขาใช้รีบบักมาสร้าง Energy Energy เขาเยอะแล้ว ตอนนี้เราก็ยังจะเก็บสะสม Energy ก่อนครับ เพื่อจะได้ โจมตีใส่ใส่แพนของเขาทีเดียวเลย เราใช้ซีเรียสขโมย Energy มา แล้วก็ใช้แครอทตีไปไม่เข้า โอ้เขาขโมยสองทีเลย ขาดทุนนะ แต่ว่ายังดีที่ตี เกาะแตกทำให้แครอทได้ Energy เพิ่มมา คราวนี้เราก็จะใช้ชุดใหญ่ ตีแพนเขาให้ตายนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ตาย จะรอเก็บอีกทีนึง เพราะแพน เอช พี เยอะนะ แล้วก็ใช้ พัมกิน กันไว้ด้วยนะ ยังเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อันนี้ปลาเขา ใส่มาเต็มๆ แต่ว่าเราจะใช้ แค่ ซีเรียสกับรีบักนะครับ ตายเลยไม่ได้ใช้ โดนขโมยอีกสองจี้ด้วย แต่เรามีแค่อันเดียว ขโมยอันเดียว ตอนนี้เราก็จะปิดแผนเขานะครับ ใช้ช้อมก่อนแล้วก็โลจิกตี หรือแค่ปลาฮิวตัวเดียว เราจะปล่อยให้ปลาเราตายนะ เพราะจะเก็บสะสมจี้ไว้ อ่า ไว้ ไว้เราเราต่อไป สำหรับสู้นะ ปลาน่าจะตายเรียบร้อย อันนี้เราก็จะใส่เต็มๆเลย เราก็ใส่มาเหมือนกัน สตันไป ฮิว ฮิวได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่าเต็มอยู่แล้วไม่มีผลอะไร แล้วก็ ติดสถานะสปีดไป แล้วก็ติดช้อมไป แล้วเราก็ได้ตีก่อน ตอนนี้เราก็จะใส่ การ์ด damage เจาะเกาะเต็มๆเลยครับ ใส่ช้อมสองใบ แล้วก็อาร์โรจิก แล้วก็แล็กกิ้ง ยังไงก็ตาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่พอ ยังไงก็ตาย ก็ชนะไปครับเกมนี้ ทีมนี้เจอทีมแพ้ทางนะครับ มีกาวแอนด้วย เอาไว้ตรงกลางอีกต่างหาก ทำให้โดดไปโจมตีไม่ได้ แต่ว่า ยังไงก็ต้องหาทางจัดการให้ได้นะ ตาแรกเนี่ย เราใช้พัมกินไปใบหนึ่งเพราะกะว่าต้องการการ์ดล้วงเอาไว้ตีนกตัวหลังนะครับ แต่ว่าเขาตีมาครับ คิดว่าเกาะน่าจะแตก นกตีมาสองใบ แล้วก็มีแคคตัสอีกใบหนึ่ง Energy หาย เอช พี หายไปครึ่งหนึ่ง ดีที่ใส่พัมกินเอาไว้เลยช่วยลดไปได้เยอะ ราวที่สอง เขามาอีกนะขโมยจี้ไปหนึ่งจี้ แล้วก็ฮอตบัตมา ของเราใช้ลิฟบัตสร้าง Energy แล้วก็ ตีแครอทไปได้ทีเดียว ตานี้ โดนอีกรอบนึงนะ ตีไม่หยุดเลยนะ เอาคอกตีมาลด speed แล้วก็แคคตัส แพนตายเลย แล้วก็ตามเก็บอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยแพนอยู่ได้แค่สามราว แต่ตอนนี้การ์ดล้วงมาแล้วนะ เราก็ จะล้วงนกไปก่อน เขาไม่เล่นนะครับ เขาสะสมจี้ แล้วก็จะตีนกตายไปตัวหนึ่ง ต่อไปก็เหลือตัวกาวแอนนะ ตัวแพน ตอนนี้ เราจะใช้ damage เต็มๆอัดใส่แพนตัวหน้านะ เพราะต้องเปิดทาง ให้เร็วที่สุดเนี่ย ไม่งั้นเราจะเสียเปรียบนะ แพ้ทางสุดๆกาวแอนนะ ใช้อาร์จิก ทีแล้วปิดอาร์จิกเหลือสิบเจ็ด เราใช้ออดบัตมานะ แล้วก็ ตีคิวด้วย แต่ไม่ยังเต็มอยู่ไม่มีผลอะไร แต่เรานี่เราจะ หลอกเขาว่าเราจะเก็บแพนตัวหน้านะ แต่เราจะโดดข้ามไปตีกาวแอนตัวนั้นนะ ตัวแพนกาวแอนเนี่ย เพื่อเหมือนเล่นทีเผลอเขานะ ให้เขาไม่ทันไม่ทันระวัง แต่ว่าไม่ตาย น่าจะเหลือนิดหน่อย เหลือเจ็ดสิบสอง โดนลด speed มา แล้วก็โดนซีเรียสขโมย Energy ไปหนึ่งอัน ตอนนี้เรา จะกลับมาปิดตัวหน้าแล้วนะ ตอนนี้ ร้อยสิบเจ็ด เนี่ย เราใช้ชอมก่อนแล้วตามด้วยออโรจิก แล้วก็แลกกิ้ง เจาะเกาะเข้าไปน่าจะตาย อาโรจิก แล้วก็ปิดด้วยแลกกิ้งนะครับ ตาย เขาพยายามฮิลนะ แล้วก็ใช้พัมกิน แต่ว่าเหลือ ร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยไม่พอนะ เราจะใช้สูตรเดิมก็คือใช้ชอมก่อน แล้วก็โลจิก แล้วก็แลกกิ้ง เจาะเกาะเข้าไปนะ กาวแอนตัวนี้น่าจะตาย เกือบไปเหมือนกันนะ ดีที่ตอดไปก่อน ปิดไปได้เกมนี้ คราวนี้เจอเล็บไทยหลังเต่านะครับ แพ้ทางเหมือนกัน แถมมีเม็ก อีกตัวด้วยอยู่ตรงกลาง น่าจะยากน่าดู โอเค แต่แรกแรกเริ่มแรกเราก็จะใช้ซีเรียสกับ แครอทสร้าง Energy ไปก่อนนะครับ เขาตีมาแรงเลย มีดูโอเบดดูโอเบดด้วยนะครับ ร้อยเจ็ดสิบแปดเหลือร้อยเหลือสามร้อยยี่สิบแปด เจอ อาร์ จี อีกใบเหลือร้อยสามสิบ เราใช้ซีเรียสขโมย Energy มาหนึ่งแล้วก็ เอาแครอทตีไปทีหนึ่งนะตอด คราวนี้เราก็จะใช้พัมกินอีกใบหนึ่งนะ เพื่อพยายามยื้อชีวิตแพนเอาไว้ให้ได้ โดนแฮยิงมา ร้อยเก้า แล้วก็โดนอีกใบจากแพน เก้าสิบเจ็ดเหลือสิบสองนะครับ ยังยื้อไปได้ turn หนึ่ง turn นี้น่าจะไม่รอดแล้ว เราก็ยังคงใส่ การ์ดป้องกัน ใช้พัมกินแล้วแครอท แต่ดูเหมือนจะไม่น่าจะรอดนะ โดนอาราจิกใบนี้ตาย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ หลังจากที่เขาตีมาชุดใหญ่นะปล่อยปล่อยจังหวะเรารอจังหวะอยู่นะ อันนี้เราจะตีแพนตัวหน้าให้ตายนะ เราจะใช้โรนินแล้วก็ การ์ดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่สมบูรณ์ไม่ไม่ไม่แรงเต็มที่เท่าไหร่ แต่ก็น่าจะปิดได้นะ เพราะเราใช้ดัตตัวหลังช่วยตีด้วยนะ จะตีตัวตัวแพนของเขาให้ตายให้ได้โรนิน แล้วก็ให้ครบสามใบเหลือแปดสิบเอ็ด แล้วก็ตามด้วย Lacking Alogic ปิดแพนไปนะครับ ตานี้ เขาคงคิดว่าเราจะตีเม็กเขานะ เราจะหลอกเขาด้วยการล้วงไปตีตัวหลังเขา เพราะตัวหลังเขาอันตรายกว่านะ ให้ H ให้ เอช พี เขาอะเหลือน้อยที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายๆเกมเราจะต้องดวลกับไอ้ตัวหลังแน่ๆอยู่แล้วนะ ส่วนไอ้ตัวหน้า ไอ้เม็กตัวหน้าเราจะใช้ดัต ตีให้มันติดสตันนะครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเม็กมันน่าจะตีเรามาก่อน เขาไม่มีการกันอะไร เราก็จะตี ตัวเล็บทายตัวหลังได้เข้าเต็มๆ มีฮิวสองที ยังเหลือสิบหก ยังโชคดี ยังไม่ตายนะปลาตัวนี้ ใช้อาโรจิกแล้วก็ปิดด้วยชอมนะครับ เพื่อให้มันติดสตัน ตอนนี้เราจะใช้ปลาสองตัวนะ เม็กมันติดสตันอยู่ เพราะงั้นปลาจะยิงเข้าทะลุเกาะเลย น่าจะตาย เราจะเก็บตัวแรกก่อน เมกตาย ยังติด last stand อยู่ ตัวนี้ กันแล้วนะ เพราะว่าตะกี้โดนไปทีเลยใช้หลังเต่ากันมา แต่เหลือ ร้อยห้าสิบสาม นะ เราน่าจะปิดจ็อบได้ใช้สูตรเดิมนะครับ โดยใช้ชอมก่อนแล้วก็อาโรจิก แล้วก็ตามด้วยแล็กกิ้ง น่าจะตายนะ โดนสะท้อนมาทีหนึ่งไม่เป็นไร ชนะไปได้บุดหวิดนะครับเกมนี้